นั่งเลย
คิดแต้มเท่าไหร่
เปิดละเปิดละ
คิดแต้มเท่าไหร่ คิดแต้มเท่าไหร่ผมจะตอบยังไงวะ ก็เอาคะแนนไปคูณ100เดี๋ยวจบเกมมันจะมีคะแนนสีเขียวขึ้นนะครับคุณอาดิพงศ์นะ เปิดดีครับนะ คัดเหลี่ยมได้ไปหนึ่งครับ THE BANK
แก้มก็กินเราทุกตัว
นี่อยู่ภาคใต้เปล่า
ไม่โดนทีนึง
ถนัดเล่นเป็นแต้มเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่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 คุ้น
อย่างแบงค์ได้ 4,200 คู่นั้นเขาคูณเท่าไหร่แล้วครับคู่นั้นผมไม่ได้เป็นไลท์นะ
แกปากอยู่แล้วเท้าพอดี
ถ้าคูณ 100ก็เอาไปคูณ100ไปครับ
เดี๋ยววะ
เนี่ยตัวคูณมีนะบอกอยู่ถ้าวันนั้นคูณ50ก็เอาไปคูณ50ครับเท่านั้นเองครับ สองทีและคัดเหลี่ยมได้2ทีสวยๆครับเดอะแบงค์
ทีซ้อน
ได้ไป2พี่ชัดเป็นไงวันนี้ได้2เฟรมครับนัดเจียดมาให้2เฟรมนะ เสียงรอบข้างนะโอเคผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ เขาคนเขาเยอะนะครับคนเขาเยอะนะครับต้องขออภัยแทนนะครับ เต็มครับวันนี้นับไปนับมานี่500นะถ้านับประมาณ4เที่ยว520นะขวัญชนนับแล้วนะ
โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย
ขวัญเขานั่ง ลงทะเบียน บ่อยแล้ววิ่งไปห้อยเหลืองช่วยไหม เหลืองช่วยหรือเปล่า โหลนะครับ ถ้ามัน ฟังแล้วมันไม่ลื่นหูนะครับขออนุญาตปิดไมค์เลยแล้วกันนะ ดีขึ้นไหมอ่ะพยายามดีขึ้นยัง
ยกสองที่
ไม้นี้วัน147จะได้แจกไหม 3,000 บาทนะครับใครทำ6แดงหมดโต๊ะได้นะ อ้าว หมดเรียบร้อย6หมดเกี้ยว 3,000 บาท แบบนี้ได้ไหมพอได้ไหมเสียงพอได้ไหม
เนี่ยเขาซ้อมแล้วล่ะ วัน 147
อ้าวโอ้โหนัด เล่นกับพี่เองไม่หลุดอย่างนี้นะเองจะหมดอย่างเดียวนะ โอกาสกลับมาเป็นของเดอะแบงค์นะครับ เปิดดีกว่าผมก็เปิดอยู่นี่ <laughs> งงกับผู้ชมงงกับคอมเมนต์ <laughs> โอเคแล้วนะโอเคครับนั้นตามนี้นะไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะ โอ้นัดต้องบอกว่าเสียดายนะครับเมื่อกี้มีโอกาส ยังไม่มาอยู่ แบงค์กับแมนใครชนะ แบงค์ชนะ 4,200 ครับ
คืออะไรวะ
อ๋อวันก่อนเหรอนึกว่าวันนี้
ใครเป็นคนทำวะ ถามจริงไก่ อืม
แบงค์แทงได้ลูกละ88คะแนนครับส่วน นัดแทงได้ลูกละ100คะแนนนะครับ100ต่อ88 4,200คูณเท่าไหร่วันก่อนเขาคูณเท่าไหร่ผมไม่ทราบครับวันก่อนผมไม่ได้ไปนะต้องถามแอดป๊อปนะ ลูกทุกลูกอยู่ที่จุดนะครับ โต๊ะปากเงียมใช่ครับ BR ก็ปากเงียมนะครับบุญยฤทธิ์นะบุญมีฤทธิ์นะครับนามสกุลปากเงียม ทองใครใหญ่กว่ากันนี่ถอยเส้นใหม่กันบึ้มบ้ามไม่หมดนะ เบาได้เบา เกินไปหน่อยแต่อย่างนี้ วนมาได้ครับ
มัน
ลูก ชมพูเหมือนกันได้ไป12ได้ไป10นะครับเป็น12นะ บางกว่าแล้วนะ
อืม
ตัง50,000กว่าซื้อทองได้เส้นเดียวแต่ถ้าเอาไปซื้อปืนเราจะได้ทองหลายเส้น <laughs> ไอเดียดีครับไปอยู่กับน้าไหม น้าแมวอ่ะไปปะ
หมดแล้ว อืมอืม
พรุ่งนี้ที่จีบกันมาประมาณ6วันนะเกี่ยงกันบาทหนึ่งนะครับนัดจะเอา88นะแบงค์ให้89นะ อย่าประมาทนัดนะนัดเขาตีนปลายนะครับ 3-4 เฟรมหลังเขามาอยู่เรื่อยๆนะ รอบที่แล้วแบงค์ต่อที่บ้านนัด91ครับอันนั้นในบ้านของนัดนะ91นะ การนับแต้มคือเอาจำนวนกี่ลูกคูณราคาตัวเองกับคูณ88แล้วต้องคูณอะไรอีกหลายพอหักเป็นคะแนนแล้วเอาคะแนนสีเขียวๆหลังจบเกมขึ้นไปคูณ100คู่นี้ตกลงกันที่คูณ100นะครับ คู่พี่กิ๊กเจอแต่พวกเกรียนๆเลยไม่สาเหตุไม่น่าใช่นะกิ๊กเขาบอกผมแล้วครับเขาบอกสาเหตุ มันนั่งคุยกันนะ หนาไปนิดครับนัด ขนมปัง6หลักครับ โตบุญมีฤทธิ์ ฤทธิ์ไม่ใช่ฤทธิ์อย่างนั้นครับอันนั้นมันฤทธิ์น้ำมันนะ ไม่เห็นบางมิตรเลยบางมิตรนั่งอยู่อีกมุมหนึ่งนะ มีแต่บางบูนะฝั่งนั้น เข่าสนุก สองชิ่งง่ายกว่านะ ไม่มีเก้าอี้ให้นักกีฬาเลยมีครับแต่ว่าทีมงานนักกีฬาเขาแย่งนั่งหมดครับ อย่าว่าอย่าตินู่นตินี่เลยครับเชื่อผมเถอะ <laughs> ดูไปเถอะไหว้ละให้กราบก็ยอม <laughs> ติทุกอย่างยัดเก้าอี้นักกีฬาเขามีครับแต่ทีมงานเขาแย่งนั่งหมดนะ ที่นี่เขามีครบครับอัฒจันทร์ยังมีเลยนะ ได้หนึ่งเสียสามหรือเปล่า The Bank บางมิตรเป็นอะไรกับแบงก์ก็ เป็นผู้ติดตามนะ เป็นทุกอย่างให้แบงค์แหละครับผมเจ้าของทำค่ายมวยไม่ใช่นี่ ฝั่งนี้มีค่ายมวยไม่น่ามีนะ ได้ไป3นะครับไม้นี้เป็น8นะอ่ะขอผมเช็คหน้างานนิดนึง หน้างานน้องอะไรเนี่ยแอดป๊อป
น้องกิ๊ก
น้องกิ๊กนะ13กับเท่าไหร่เอ่ย13กับ8ถูกต้องนะ น้องกิ๊กนะครับ หน้างาน โอเคไหมอย่าบังสิหนูนั่งหนูนั่งลูก อ่ะโอเคครับเรียบร้อย จบเกมที่1ครับ The Bank เดินหน้าอยู่344คะแนนนะครับคะแนนดิบนี่ชนะกัน5นะโดนน้ำตัดไป โอ้โหตัดไปเยอะนะ
สั่งน้ำ
160 156คะแนนเลยนะ
แดงโซดาผมก็มึงเอาอะไร